สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ชมทาง YouTube อยู่ในขณะนี้นะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไร่อ้อยสมใจนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ผลของพายุเข้า และก็น้ำท่วมนะครับ น้ำขัง ลมแรงนะครับ แต่ตอนนี้ก็แล้งแล้วนะครับ หยุดแล้วฝนหยุดไป2 วันแล้วนะครับ พอฝนหยุดผมก็วันนี้ก็เข้ามาดูแล้วก็ได้เวลานะครับ วันนี้จะมาตัดอ้อยนะครับ สายน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งก็วันนี้ก็ตัดไม่มากครับ มาตัดแค่2กอนะครับ จะตัดแค่2กอนี้นะครับ2กอนี้ เพราะว่าไว้ไม่ได้นะครับ ไว้หลายวันไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันล้มนะครับ ลมแรงมากนี่ก็เอ็นเอียงหมดล้มหมดนะครับ เพราะว่าจะตัดไปหนีบน้ำก่อนนะครับ ถ้าเราไว้หลายวันไม่ได้นะครับ เราต้องมารีบตัดก่อน ถ้าไว้หลายวันพออ้อยล้มแบบนี้แล้วนะครับ มันเอ็นแล้วนะครับก็เดี๋ยวอ้อยมันก็ถ้าไว้หลายวันมันก็จะขึ้นหน่อแล้วก็จะสร้างยอดใหม่นะครับ นี่เพราะว่าบางต้นนี่ก็ล้มเอ็นไปเลยนะครับ ลมแรงมากๆเลยครับ ตอนนี้ก็แรงทุกวันเลยลมนะฮะ ทีนี้อ้อยมันทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ ก็ต้านกระแสลมไม่ได้นะครับ เพราะว่าความยาวเขา4 เมตร ประมาณคร่าวๆนะครับ ประมาณ4 เมตร ถ้ารวมยอดอะไรก็ประมาณ5 เมตรนะครับเขาก็สูงเกินนะฮะ ลมแรงมาแรงยังไงก็เอาไม่อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็โชคดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเพราะว่าได้อายุแล้วนะครับ ที่จะคั้นน้ำกันแล้วนะครับ ก็ตัดไปคั้นน้ำกัน แล้วก็บังเอิญว่าเพื่อนๆก็สั่งพันธุ์มานะครับ ขอแบ่งพันธุ์เพื่อจะไปปลูกไปขยายพันธุ์กันนะครับ ผมก็จะตัดนะครับ ต้นที่แก่ๆนะครับ เพราะนี่ก็อายุ10 เดือนแล้วล่ะครับ ตัดต้นแก่นี้ก็พาไปหนีบน้ำนะครับ พาไปหนีบน้ำส่วนต้นที่อ่อนอยู่ก็ตัดเนี่ยนะครับ อย่างต้นอ่อนแบบนี้นี่ก็จะตัดแบ่ง ส่งไปให้เพื่อนๆที่ได้สั่งเข้ามานะครับ ที่ขอแบ่งปันกันนะครับ พาไปขยายพันธุ์ นะครับนี่อย่าง เนี่ยครับต้นอ่อนแบบนี้นะครับ สีม่วง นี่ก็จะส่งให้เพื่อนๆได้พาไปปลูกขยายพันธุ์กันนะครับ แล้วก็ จะเป็นส่วนยอดนะครับ เป็นส่วนยอดนี่ก็ ปลูกจะขึ้นสวยส่วนยอดเนี่ยก็จะส่งไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับแต่ปลูกติดกันง่าย ๆนะครับ เพราะว่าอ้อยอายุขนาดนี้แล้วนะครับ ช่วงตรงกลางหรือว่าช่วงโคนเขาเนี่ยก็จะปลูกไม่ติดแล้วเพราะเขาแก่แล้วแก่มากแล้วนะครับ ก็ตัดสัก2 กอพอครับ ช่วงนี้ฤดูฝนก็ ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ฝนก็ตกเกือบทุกวัน นะครับ แต่วันนี้ก็แล้งนะครับ มีแสงแดด ก็มาตัด พาไปหนีบน้ำนะครับ แล้วก็ส่งพันธุ์ให้เพื่อนๆมานะครับ ที่สั่งเข้ามานะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพาเพื่อนๆมาชมกันแค่นี้นะครับ อ้อยสายน้ำผึ้ง นะครับ ซึ่ง อ้อยนี้ก็ นะครับเพื่อนๆก็รู้จักกันดีนะครับ รสชาติหวานหอมอร่อยนะครับ จะคั้นน้ำก็ได้หรือจะทำเป็นอ้อยเคี้ยวอ้อยฟันก็ได้นะครับ เพราะว่า สางเขาจะนิ่มแล้วก็เปลือกเขาจะบางมากๆนะครับ คลิปนี้ก็ ชมกันแค่นี้นะครับ ขอเวลาตัดอ้อยกันก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ